สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มากันที่เกม Mahjong Ways 2ในค่าย PG นะคะ ฝากเครดิตเข้ามา 4,000 บาทค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น bet 100 เลยนะ เล่น bet หนักเหมือนกันไม่รู้ว่าวันนี้จะปังหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอปั่น auto ไป 50 รอบค่ะ เริ่มกันเลย ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆลงทุกๆวันเลย วันนี้ก็เล่นช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะคะ ถ้าใครอยากตามนะ เราก็จะแจ้งช่วงเวลาเล่น คลิปเลย เผื่อว่าใครอยากปังก็จัดตามได้เลยนะคะ วันนี้เล่นเท่านี้ พรุ่งนี้เล่นเปลี่ยนเวลาดูนะ ตอนนี้มาลุ้นนะคะ มาลุ้นกับการเข้าฟรีเกม กับเกม Mahjong Ways ตัวนี้จะซื้อฟรีไม่ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ แต่ก็ว่า น่าจะมีคนเล่นเยอะแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่ฮิตมากๆเลยนะคะ แล้วคนก็ชื่นชอบด้วย เพราะว่ามันได้ลุ้นฟรีเกมเองนะคะ ซื้อฟรีไม่ได้ รอบนี้โอ้โห 2,155 ช็อต combo โหดเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่ม bet ดีไหม หน้าเกมดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่ออีกสักหน่อยนะ ถ้าหน้าเกมมันมาดีอีกรอบนึงจะขอเพิ่ม bet เป็น bet 200นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยน bet เพิ่ม bet ได้เลยนะ อุ้ย มาอยู่ นี่ได้อีก 500อ่ะ โอ้ย 500นะคะ นี่ 1,700 โอ้โห หยุดก่อน จะเพิ่ม bet แล้วนะคะ จะเพิ่ม bet แล้ว โอ้ยช็อตนี้โหดมากคูณ5ยาวเลย มังกรเขียว โอ้ย ตัวเขียวเขียว ไม่มานะคะ ไม่เป็นไร 5,075 บาทเต็มๆเลย ขึ้นหมื่นแล้วนะคะ ขึ้นหมื่นแล้ว ว้าว ว้าวมากเลยนะ อยากได้เข้าฟรีเกมจัง ใจถึงพึ่งได้ 200 ไป 200 สักนิดสักหน่อยนะ มา โอ้ย เหลือ 10,000 แล้วนะ เหลือ 10,000 แล้ว เอา จริงๆแล้วถ้าได้เยอะแล้วไม่ต้องทำตามนะคะ ไม่ต้องทำตามนะ เดี๋ยวเราจะขอตั้งสัก10รอบ ถ้า10รอบนี้ไม่เข้าฟรีเกมนะคะ ก็จะพอเลยนะคะ อ่ะ มา จริงๆได้ตั้ง10,000แล้วต้องหยุดแล้วนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ฝากเข้ามา100ได้200ก็ถือเป็นกำไรนะคะ เล็กๆน้อยๆสะสมเก็บได้เลยนะคะ ไม่ควรโลภมาก เพราะว่าเคยโลภมากมาแล้วนี่เป็นตัวอย่างนะ ดูดกลับคืนหมดเลย อย่างเช่นตอนนี้นะคะที่โหดร้ายมากๆเลย อุ้ยขอเทอร์โบไป4รอบนี้ ไปจึ๊บ ว้าย เข้าฟรีเกมเรียบร้อยกับการกดเทอร์โบนะคะ มาทุกคนเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า โอ้โอ โอ้โอไหลทิ้งไปเลยนะคะ ไหลทิ้งไปเลย เราจะได้ 10,000 กลับมาคืนไหมเนี่ย โอ้ย ฟรีเกมหลอกลวง เอ้ยได้120 บาทนะคะ นี่ฟรีเกม200นะ เป็นไง เป็นไงฟรีเกม bet 200เป็นไง นี่นะคะ เป็นตัวอย่างให้สำหรับคนที่แบบว่า อยากโอ้ยเมื่อกี้ก็ไหลไปแล้วด้วยนะคะ ไหลไปแล้วเหลือ 8,700 นะคะ จาก 10,000 กว่าบาท เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย แต่ถามว่าได้กำไรไหมก็ได้กำไรนะคะ เพราะว่าแต่เมื่อกี้มันถึงหมื่นแล้วก็ไม่ยอมหยุดนะ พอได้เข้าฟรีเกมก็ไม่ได้ว่าจะได้ทุกรอบนะ bet 200 เมื่อกี้ได้ไม่เท่าไหร่เองนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรทำตามนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้าใครอยากเล่นที่เดียวกันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำวันนี้ขอพอแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ